จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับกระทรวงอวจัดงานดนตรีในสวน H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าอัครศิลปินผู้เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีพร้อมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว งานจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าโดยมีนางสาววราพรรุ่งตการรองปลัดกระทรวงอวเป็นประธานเปิดงานแม้ฝนตกหนักแต่ประชาชนยังมาร่วมงานอย่างคึกคักท่ามกลางบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่วงดนตรีจากสถาบันอุดมศึกษาร่วมกันบรรเลง เวลา สิบแปดนาฬิกาผู้ร่วมงานทั่วประเทศร่วมร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงแผ่นดินของเราเพื่อแสดงความจงรักภักดี